กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
เอาสาธุสาธุ
เป็นหยังคือขอบตาดำแถวบ้านนี่
มันบ่ได้นอนมื้อคืนบ่แม่นติ
โอ
โอ้โหหาวไว้ไว้สันเพชรว่าสิมาอาบน้ำนอนว่าซั่นบ่ได้นอนซ้ำแล้วว่าแล้วนี่ก็สิอาบน้ำนอนนี่นี่
้ย โอ
น้ำน้ำพักผ่อน
้ อารามพักผ่อนตี
เออ
ก็ได้ยินข่าวว่าโทรสาย FC ทาง YouTube โทรมาหมดมือหมดคืนบ่เมื่อวานน่ะ
เบิดมือเบิดคืนบ่ได้นอนเลยมื้อคืนเทิงไรแมวน้อยกัดแมวใหญ่แมวใหญ่โอ้แมวให้ญ่กัดแมวน้อย
โอ
กัดอันมันอยู่หุ่นจะมานอนนำก็บ่ได้บัดนี้
อื
อันซุ่มมันแมวใหญ่ห้องจะเข้าไปหาโอ้ยหลายแนว
ม ครับ
ยังคืนก็ได้อืม
เนาะก็คือว่าเนาะก็ธรรมดาเนาะก็สามตัวแตกเนาะ
แม่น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 
โอ้ยทั้งไอ้ทางไก่ซุ่มเขาเจ้าเดือดร้อนนี่นี่มีศีลเขาเจ้าก็อยากได้อาศัยบุญเพิ่งบุญบารมีนี่ละให้ได้บัวได้ผาย
แม่นแม่น เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ครับ ก็จังว่าก็ปูฤาษีเฮาก็คือสิเพิ่งให้โปรดผายอยู่ดอกเนาะงวดสิมาก็ได้
อืม อืม
ผมคิดว่านะ
แม่นอยู่แม่น
แต่ว่าเมื่อวานนี้ทางทีมงานก็ได้เข้ามารอบหนึงแล้วเนาะครับอาจารย์
ครับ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 
เข้ามารอบหนึงแล้ว
อืม
มานี่ อันความฝันมือนั่นพันเป็นฝันมือมือมือสิเลขออกเนาะมานี่หลังเลขออกแล้วที่บ้านนี่แบบที่ขึ้นต่องวดนี่
แม่น เออนี่นี่ล่ะ
ครับที่เขามาถามเบิ้งสันดิ
นี่ล่ะแนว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 มั่นใจจะแนวแนวมั่นใจว่าขึ้นตองวัดนี่ล่ะ
ว่าเป็นจังได ครับ
ค่ะ
อันนั้นเออ
แต่ว่าอันก่อนสิเขามาก็เว้ากันอยู่มาอาจารย์ส่งสิบ่เป็นตาได้นอนดอกเด้อสันดอก เป็นหยังที่บอกเพราะว่า ผมเห็นปูวัดป่าอุดร
เออ
ครับ ตอนที่เพิ่นให้ถือ642นะ
อืม
มานี่ทั้งทีมงานที่ไปถ่ายทำ YouTube กันหลายๆ
แม่น
คนแมันบ่ครับ ทุกช่องนั่นละก็คือก็คือฝากเบอร์ของปูวัดป่าอุดรลงทั้งทั้งช่องไปนํกันทุกช่อง
เออ
ครับกับบ่ได้คิดอีหยังหลายหรอกเนาะก็คิดว่าเออหาเทียมีอยู่ญาติโยม มี FC ที่เพิ่นมีโชคมีชัยครับ เพิ่นก็สิคันผู้ใดอยากเฮ็ดบุญแม่นบ่
อืม อืม
ก็สิได้โทรติดต่อกันได้โดยตรงครับสุดท้ายแล้วอันสันเข่าเพิ่นก็บ่ได้สันดีเนาะ
อืม เออแม่น
เพิ่นก็เลยได้ปิดโทรศัพท์ไว้บ้าคือสิเฮ็ดจังไดจัดอันทำวัดกันเดี๋ยวก็สายติ้งหนองติ้งหนองว่าซั่น
อืม อืม แม่นเออ
ไปไปมาๆก็ได้ได้เปลี่ยนเบอร์ซ้ำ
เปลี่ยนเบอร์
จังว่าผมคือจังนี่มันสิซ้ำร้อยซะบ่เนาะซั่นดอก
เออ อืมก็บ่เป็นหยังดอกเราก็ปิดไว้แหน่
ครับก็รับได้เท่าที่รับได้อะเนาะกระทั่ง
อืม
FC ก็เข้าใจเนาะเพราะว่าบางเทื่อพระอาจารย์เพิ่นก็มีกิจ
แม่นแม่น อืมแม่น
เนาะมีกิจ
แม่นเออ
บ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะเดี๋ยวก็ต้องพัฒนาวัดแม่นบ่
อืม แม่นแม่นแม่น
ครับ เดี๋ยวก็ช่วงเวลาทำวัดก็ต้องทำ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอัน เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้อยู่บ่เซาอืม
ครับ
วัดแห่งบ่ได้มีหยังจักน้ำเขา
ครับ
อืม
บัดบัดนี้คือว่า คือว่ามันขึ้นกับฝันอีก
ฝันอยู่นี่เมื่อคืนนี่ฝันอยู่ได้นอนเสียได้นอนโดดเติบอยู่ช่วงช่วงอันกะช่วงหกทุ่มมาหาตีสี่ว่ะได้นอนเท่านั้นล่ะ
เท่านั้นแม่นบ่
ปีโทรศัพท์
ที่ที่เหลือรับโทรศัพท์อย่างเดียวโอ้ อันนี้แน่นอนนี่คือปิดโทรศัพท์บ่
ปีโทรศัพท์ ปีโทรศัพท์
โอ้ย
แต่ว่าเปิดดังรวดอ้าวมันเป็นสี่ตัวนี่วะมานี่ก็เล่นฝันอยู่กับฝันว่าเขาเจ้ามามาได้ที่เก่าหรอมวนมาพร้อมที่บ้านนี่
ครับ
โอ
ฟ้อน้มาโอ้ยเต็มทางเต็มทาง
ลัก ลักษณะเก่ามาตุ่มมาโฮมมาคือจังมาเอาบุญคือเก่าหั่นบ่
ลักษณะเก่ามาตุ่มมาโฮมหมองนี่ก็เปลี่ยนเตือนที่เก่า
ค่ะ
เออมามาฟ้อนมามวนผู้เฒ่าก็นั่งเขามานั่งนี่ซุ่มเต้นก็เต้นอยู่ทั้งนอกซุ่มคนหนุ่มเขา เขาก็ม่วนมาตามไปก็เยี่ยมเขากันแล้ว
ครับ
เออซุ่มเขามากราบก็เขามากราบกราบพอกันเลยไปหาปู่ฤาษีบุญมี
โอ
ซุ่มเหมือนกาแล้วก็มานั่งเรียกกันอยู่นี่ซุ่มผู้เฒ่า
้ ครับ
ค่ะ
บ้านซุ่มผู้เฒ่าก็เลยนั่งคุยกันโอ้ยดีใจฉลองตัวปู่เลยเขาว่าสั่นคนว่า
ในฝันนั่นนะ
ในฝัน
ครับ
ฉลองฉลองนี่ปู่จะถือท่าพวกเขาหน่อยเด้อว่าสั่นไม่บ่ได้ว่าดิล่ะว่าสั่นเนาะ <laughs> แล้วแต่ล่ะว่าแล้วแต่ม่วนว่าสั่นดอกบ้านนี้มีผู้หนึงได้ว่าเว่าขึ้นว่า อันอยากอันพวกเขาน้อยนี่อยากกินลาบงัวว่าซั่นเอออยากอยากกินลาบงัวกับเหล้าขาวสี่สิบขวดใหญ่แต่ว่าเทใส่แก้วเครื่องแก้วว่าซั่น
อืมนั่นเว้าน่ะนะ
ในฝันนี่ล่ะ
อยากกินลาบงัว
ครับนี่ว่าอยากกินลาบงัว
กับอันเราเราขาว40ดีกรี
ครับขวดใหญ่
ขวดใหญ่
แต่ว่าเทใส่แก้วเครื่องหนึง
แต่ว่าเทใส่แก้วครึ่งหนึ่ง
เออ กินกับลาบงัว
อืม ครับ
เดี๋ยวไปกินอยู่ทางนอกว่างั้น
เอ้ามันว่าน่ะ
เออ
เอ้าก็คือก็คือหมู่เฮาอยู่ตลอดเนาะก่อนสิจัดลาบก่อนสิไอ้กินลาบงัวก่อนสิ
นี่คือกันนั่น
ซอยจุก็เหล้าขาวเป็กซะก่อนแหมเครื่องแก้วแหม
กันเราเขาเป๊กกันแล้ว <laughs> ซะก่อนนั่นแหล้ว
โอ้
เออ
ผู้ไทยทิพย์ทุ่งเขาเจ้าอยู่อีกภูมิเขาเจ้าก็คือกันอยู่ตัวนี้เนาะ
เออ แม่นแม่นยากยากเออ
อืมบัดนี้เพิ่นได้กินบ่บัดนี้ครับ
ก็บ่กะรออ้ายมาบ่แล้วสิไปซื้อมาเฮ็ดก็จังสิไปซื้อมาเฮ็ดไหว้เขาเจ้า
อ๋อเพิ่นสิอยากกินน้ำตัวเนาะ
อืม โอ้เพิ่นมาบอกซื่อๆแต่ว่าในฝันบ่ทันได้กินแมันบ่
ในฝันบ่บ่ทันได้กินเพิ่นมาบอกให้
อืม
เพิ่นอยากเพิ่นมาบอกเพิ่นอยาก
ครับอืมเฮาสิได้
ซุ่มผู้เฒ่าน่ะ
เตรียมในจัดหาซั่นตัวหาว่าซั่นน่ะ แต่ว่าเหล้าขาวสิเอาเข้ามาได้อยู่บ่ล่ะ
เอาหุ่นตั้งไว้ทางนั้นเด้ท่านได้ห้านเห็นบ่ห้านนั่นน่ะ
เด้ทั้งนั้นทั้งหน้า
ใช่ล่ะ
อืมท่านได้ห้าน
นั่นเด้ห้างบอลเล็บ
โอ
เอ้อ
นั่นบ่เฮ็ดฮ้านไว้หั่นบ่
แม่น
เออห้านห้านสาดไฟข่อย
เอ้า ครับแต่เฮามาเฮาก็คือตั้งหันเลยแม่นบ่ถ้าสมมุติอันนี้
เออเฮ็ดหาว่าเขาจะอันตั้งหั่นล่ะ
หาว่าเขาใส่หัน
เออ
สิมีลาบก้อยซอยจุก็ใส่หันเลยบ่
เฮาเอา เฮาก็เขาวัดได้อยู่แต่ว่าเฮาเทใส่กวดน้ำอันนี้มานี่
ใส่ใส่น้ำ
ครับ
อืมเทใส่กวดน้ำอันนี้มาแต่ว่ามามาคิดเพิ่งรู้บาดเอาเราเรา40เนาะ
ในความฝันน่ะติ
ในความฝันบ่ค่ะอาจารย์
ในความฝันเออ น้ำก็สิบ่เป็นหนึ่งบ่เฮ้อ
น้ำก็หนึ่งนั่นแหละค่ะอาจารย์
บ่ดิมันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำดิ
เอา
อืม
เหล้าแหม
เราสี่สิบมัน
นะเราสี่สิบดีกรีมันบ่เกี่ยวกับน้ำดิ
ก็สิบ่สี่สิบพุ่นบ่ก็เป็นตัวมาแล้วเนาะ
โอ้ย วันนี้วันนี้เนื้อเนื้อนี่เนื้อก็เป็นหนึ่งนี่เนื้อกับเลือดนี่ก็เป็นหนึ่งดิ
เนื้อก็สิเป็นหนึ่งอยู่ครับเนื้อ
อืม งัวนี่เป็นสี่คือเก่า
เนื้อ
อืม
เนื้อสิเป็นหนึ่ง
อืม
บ่ก็สิเอาความเพิ่นว่าซั่นตัวกันว่าสี่สิบดีกรีก็สิสี่สิบล้วนแหล้ว
อืมเป็นนั้นมาตีเป็นว่า
แก้วเครื่องหนึ่งติ
ยินใส่แก้วเครื่องหนึ่ง
นั่นละอีกความหนึ่งน่ะ
อืม
หม่องจุดสำคัญน่ะ
มันจะมาแบ่งออกเป็นเป็นสองศูนย์บ่แบ่งออกเป็นสี่สิบบ่
สี่สิบ
สี่สิบแบ่งออกเป็นสองศูนย์บ่
เงียนใส่แก้วเครื่องหนึ่งบ่มันสิเป็นปริศนาเป็นคำอันนั้นให้เพิ่นให้ให้เฮาตีซื่อๆดอก
เออ เออ
เงียนใส่แก้วก็บ่ต้องไปคิดหลายบ่ต้องเกี่ยวกับเครื่องกับหยัง
บ่
แก้วก็เก้าโลดครับบ่เก้ากับศูนย์ซ้ำนั่น
โอ้เอา ก็แล้วสิแล้วสิตีเอาเด้อ
ครับ แม่ง่ายๆดีเนาะถ้าว่าเครื่องหนึ่งปุ๊บก็สองศูนย์ก็ก็แม่นอยู่ครับสองศูนย์ก็แม่นอยู่
ตีเอาง่ายๆอย่าไปตียากเลยหรอกอย่าไปขึ้นผู้ขึ้นผาเลยหรอก
ครับ ให้เทใส่แก้ว
ไอ้ที่ใส่แก้วเครื่องหนึง
อืมให้เทใส่แก้ว
อืม อืม
แต่ว่าเว้าความแมนสี่สิบ
อืมเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันแค่เขียนเลขต่ออีกก็ได้
เทใส่แก้ว ครับ เขียนแล้วบ่
บ่ได้เขียนเขียนใส่ต่อมานี่ก็ได้เขียนรถบ่โทรเขียนรถบ่หยังดอก
เขียนแล้ว
อืม
ให้เทใส่แก้ว
เออคิดว่าเออ
เอาเขียนไว้
เออ
แก้วนี่ว่าความแมนน้ำแก้วเนาะ
อืม
ถ้าตามน้ำแก้ว น้ำแก้วมันก็สิบ่เป็นเก้าบ่ตัวกอไก่แหม
อืม เป็นเก้าก็เขียนแทนไว้กันกันไล่เบิ่งนี่เป็นเก้าหยัง
สี่สิบขวดหนึ่งเทใส่แก้ว
แม่น
เรานี่คือสี่สิบเด้
โอ้
เทใส่แก้ว ใส่แก้วก็เอาเข้าเอาใส่เก้า ถ้าสิแก้วนี่เป็นได้สองอย่างมีศูนย์กับเก้า
โอ้ศูนย์กับเก้า
ครับ แต่ว่ามันสิเป็นสี่ศูนย์ศูนย์บ่ได้ผมว่า
เออแม่น
เนาะ
เออ
คือมันสิมาซะบ่สี่ศูนย์ศูนย์โอ้ยแต่ศูนย์หนึ่งสองก็ยังมาเนาะจักหน่อยมันสิ
โอ้
ออกรางวัลที่หนึ่งสิเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม เออ
รางวัลที่หนึ่ง
แม่นอืม
ถ้าตีตามความฝันผมตีกะสี่สิบ
อืม อืม
ถ้าเอาไปใส่แก้ว เอาไปจับไปใส่กันกับแก้ว
อืม
เรานี่เพิ่นว่าสี่สิบดีกรีก็คือเป็นสี่สิบอยู่แล้วล่ะ
แม่น
ครับ เอาไปใส่แก้วจับใส่เก้าก็สิไปจับแก้วเป็นได้สองอย่างคือศูนย์กับเก้า
แม่น แม่น
กะสี่ศูนย์ศูนย์ครับสี่ศูนย์เก้า
อืม อืมสี่ศูนย์เก้าก็คือเดียวเนาะ
ครับสี่เป็นสี่ศูนย์ศูนย์กับสี่ศูนย์เก้า
อืมก็แล้วแต่แต่ว่ากับฟันก็ได้ซ้ำนี้
ครับ ครับ
ก็ FC ก็ลอง
ก็ตีได้ซ้ำ
ลองตีเบิ้ง
เอาไปลองตีเบิ้งแล้วก็
เออ
อืม
แม่น
คอมเมนต์มาเนาะใต้คลิปเนาะ
เออเออเออ
ครับลองเด้อครับทั้ง FC ที่รับชมน้ำกันเนาะผู้ใดตีฝันเก่งๆน่ะลองลองตีความฝันของพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปลองเบิ่งครับลองมาดูว่าสิตีคือกันกับแอดบ่
อืม อืม
ตีความฝันนี่นะครับทางแอดก็ตีว่า เออขาเอาใส่แก้วก็อาจสิเป็น40เอาไปจับใส่กันกับแก้ว แก้วก็เป็น0กับ9ก็40 0 409
อืม อืม
ครับ
อืม
เอาบาทนี้ก็ชัดเจนแล้วเนาะบาทนี้เนาะต้องเขาด้วยเขียน
แม่นชัดเจนแล้วบาดนี้
ครับ
อืม
เอาจังซี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ฮะ
เขียนเขียนดอก
เอาเขียนกันไว้เอาไว้นี่ล่ะให้ FC มันฟังเอาเขาบอกเฮาอันนี้เขียนแต่ของอาจารย์นี่ละไว้
แม่น อืมมันก็จำได้คือเก่าเนาะเออ
ครับแม่นเพิ่นคันเพิ่นฟังเพิ่นจำได้อยู่ดอกเพิ่น
ค่ะ
แม่น
ก็สิจดไว้โลดดอก
มันก็เขียนตัวน้อยๆใส่ข้างกันก็ได้อยู่นั่น
ครับ ว่าว่าว่า FC เฮงหูไวกว่าเฮาดิ
แม่น
ตีตีของมันก็ตีเก่งกว่าแอดมินอีกดิ FC นะ
เออแม่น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 เออเออเดี๋ยวเพิ่น
เอา ครับ เอาจังไหนก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แต่ถ้าว่าสั่นเพราะว่าเมื่อคืนก็แทบสิบ่ได้
อืม
สิบ่ได้ไอ้นอนเลยเนาะก็จะได้พักผ่อนกันในทางตัวเลขเนาะก็ลองเบิ่งก็เท่าที่ความฝันของอาจารย์เพิ่นฝันขึ้นขึ้นตองวดเนาะครับ
ครับ แม่น อืม เตือนตองว่า
ครับกับพระอาจารย์มาตีเป็น140หรือสิเป็น11
แม่น แม่น
หรือสิเป็น20 เนาะครับ
ครับ
อันนี้คือความตีความฝันของอาจารย์ครับ ส่วนแอดมินก็สิตีเป็น
อืม
400 แล้วก็ 409 นะครับแต่
แม่น แม่น
FC ก็ผู้ใดมีความเห็นต่างก็คอมเมนต์มาครับ
อ่า
หรือแบ่งปันกันเนาะคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์มาแบ่งปันกันครับผม
ครับ
เอาครับจังไดก็ขอบคุณมาจากหลาย ๆ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมากวนไหม
ครับ โอ้พี่มากวนดูเดี๋ยว
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าสาธุสาธุก็นุ่งหัวมวนกันเนาะ
ค่ะถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ